สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาเจาะลึกรถยนต์ที่ไม่ต้องแนะนำตัวกันก่อนนั่นคือ Toyota Camry ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรถยนต์ในกลุ่มซีดานขนาดกลางมาหลายทศวรรษและมีเหตุผลที่ดีด้วยแต่เมื่อการแข่งขันเริ่มเข้มข้นขึ้น Camry ปี สองพันยี่สิบสี่ ยังคงเป็นราชาอยู่หรือไม่มาดูกัน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา Toyota ได้ปรับปรุง Camry ให้ทันสมัย และดุดันมากขึ้น คุณจะสังเกตเห็นไฟหน้าที่เพรียวบางกระจังหน้าที่โดดเด่นและเส้นสายที่โค้งมนโดยรวมแม้จะไม่ได้ดึงดูดสายตานักแต่ก็ถือว่าก้าวขึ้นมาจากการออกแบบที่อนุรักษ์นิยมกว่าในอดีตอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ก็ตาม Camry ก็มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นขึ้นอย่างแน่นอน Camry มีห้องโดยสารที่สะดวกสบายและใช้งานได้จริงวัสดุส่วนใหญ่นั้นดีแม้ว่าจะมีพลาสติกแข็งบางส่วนในบริเวณด้านล่างเบาะนั่งรองรับได้ดีและมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังระบบอินโฟเทนเมนต์มีขนาดกล่าวถึงขนาดหน้าจอและมีคุณสมบัติกล่าวถึงคุณสมบัติหลักเช่น Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางใช้งานง่ายพอสมควรแม้ว่าบางคนอาจรู้สึกว่ากราฟิกค่อนข้างล้าสมัยแผงหน้าปัดดิจิทัลและพูดถึงคุณสมบัติทางเทคนิค อื่นๆ เช่นการชาร์จแบบไร้สายการแสดงผลบนกระจกหน้ารถ Toyota ได้ก้าวไปอีกขั้นในด้านเทคโนโลยีแต่ก็ยังไม่ล้ำสมัยเท่ากับคู่แข่งบางราย Camry ขึ้นชื่อในเรื่องการขับขี่ที่นุ่มนวลและสะดวกสบายและคันนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังระบบการสะเทือนดูดซับแรงกระแทกและหลุมบ่อได้อย่างง่ายดายทำให้เป็นรถที่เหมาะสำหรับการขับขี่ทุกวันใต้ฝากระโปรงเรามีเครื่องยนต์พูดถึงประเภทเครื่องยนต์และปริมาตรกระบอกสูบซึ่งผลิตพูดถึงแรงม้าและแรงบิดให้กำลังเพียงพอสำหรับสถานการณ์การขับขี่ส่วนใหญ่และพูดถึงประเภทเกียร์ เกียร์เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลมาเริ่มกันที่การออกแบบกันก่อน Camry ได้รับการพัฒนาและในรุ่นปัจจุบันนี้ได้สร้างความสมดุลระหว่างสไตล์ที่ทันสมัย และการใช้งานจริงของ Camry แบบคลาสสิกแผงหน้าปัดมีความดุดันมากขึ้นกระจังหน้าที่โดดเด่นขึ้นและไฟหน้าที่คมชัดขึ้น ภาษาไทยคุณจะเห็นองค์ประกอบการออกแบบที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับการตกแต่ง การตกแต่งรุ่น แอล อี และ เอ็กซ์ อี นั้นมีรูปลักษณ์ที่หรูหราและประณีตกว่าในขณะที่รุ่น เอส อี และ เอ็กซ์ เอส อี นั้นให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้นด้วยกระจังหน้าสปอยเลอร์หลังและล้อขนาดใหญ่ที่ไม่ซ้ำใครพูดคุยเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างรุ่นตกแต่งมาเริ่มกันที่การออกแบบก่อน Camry นั้นมีวิวัฒนาการและในรุ่นปัจจุบันนี้ Camry ได้สร้างความสมดุลระหว่างสไตล์ที่ทันสมัย และความสะดวกสบายแบบคลาสสิกของ Camry ด้านหน้ามีความดุดันมากขึ้น โดยมีกระจังหน้าที่โดดเด่นขึ้นและไฟหน้าที่คมชัดขึ้นคุณจะเห็นองค์ประกอบการออกแบบที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับการตกแต่ง การตกแต่งรุ่น แอล อี และ เอ็กซ์ อี นั้นมีรูปลักษณ์ที่หรูหราและประณีตกว่าในขณะที่รุ่น เอส อี และ เอ็กซ์ เอส อี นั้นให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้นด้วยกระจังหน้าสปอยเลอร์หลังและล้อขนาดใหญ่ที่ไม่ซ้ำใครพูดคุยเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างรุ่นตกแต่ง ส่วนด้านข้างยังคงรักษารูปลักษณ์ของ Camry ที่คุ้นเคยไว้ แต่มีเส้นสายที่โค้งมนมากขึ้นและท่าทางที่ต่ำลงเล็กน้อย ส่วนด้านหลังนั้นดูสะอาดและทันสมัย พร้อมไฟท้ายเลดที่เพิ่มสัมผัสแห่งความล้ำสมัย พูดคุยเกี่ยวกับตัวเลือกสีคุณภาพ การประกอบการประกอบและการตกแต่งโดยรวมชี้ให้เห็นข้อบกพร่องในการออกแบบหรือจุดที่ต้องปรับปรุง พูดคุยเกี่ยวกับหลักอากาศพลศาสตร์ และผลกระทบต่อประสิทธิภาพ การใช้เชื้อเพลิง ด้านข้างยังคงรูปลักษณ์ของ Camry ที่คุ้นเคย แต่มีเส้นสายที่โค้งมนข.